Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.
ป้าเอามาให้
Happy birthday to you. เอ้า
เฮ้ยแล้วไม่มีเทียนเหรอ
เอาเทียน
อ๋อมี
ขอโทษ
Happy birthday. ป้า ยกสะพายหน่อย
ป้าอวยพรป้าอวยพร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 ป้าอวยพร
เราอะเปล่าไม่ต้องมาถือ
ป้าอวยพรป้าอวยพร
อวยพรอวยพรอวยพร
เดี๋ยวผมถือให้
ขอให้
ขอให้ก้อยลูกสะใภ้คนนี้อยู่กับไอ้เอนานๆ ขอให้สู้ชีวิตด้วยความอดทนชิบหาย
ป้าอยากได้หลานไหม
ไม่มีทางเลย
ทำไม่เป็นใช่ไหมครับ
ทำไม่เป็นเหรอ
หวยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อาบน้ำนานเกินไป2 ชั่วโมง
ใช่
ใช้สตันแมน
Happy birthday to you.
ไอ้เรื่องปล่อยของเป่าของป้าด้วย ไม่เอาเป่าที่เป่าเลย
อันนี้เทียนไม่ดับเทียนไม่ดับ
อย่าเล่นมายากล
เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้เลยพี่
คิดเงินไม่ได้เงิน
คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ใครมีเท่าไรมีเท่าไร
มีเท่าไร
ต้องขอรับรองโอกาส เอาใจมาได้ก่อน
ในฟ้าขอประกาศเรื่องนี้และดีแน่นอนขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เต้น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 
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดทองให้ได้เงิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
นิ่งหน่องอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว ป้า
เมาไปกระท่อมอยู่
งวดต่อไปนี่ ไอ้ก้อยถูกรางวัลที่หนึ่ง2 ใบ
เดี๋ยวเอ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 
รางวัลที่หนึ่ง
เอ ป้าบอกว่า
พูดอะไรเธอต้องตามเรา
หลานนี่ไม่มีปัญญา
หมดแล้วหมดแล้ว ใช้ไปล่วงหน้าเยอะ
คนที่อยู่ตรงนี้คือคนที่ก้อยและเอรักที่สุด เพราะมันจะไม่เชิญใครเลย สังเกตดู พี่แก้ว ป๋าทุกคนพี่ตือจิ๋วพี่ต้นทุกคนเนี่ย หรือแม้แต่อาชีวะ
ครับป้าอวยพรต่างหากต่างหาก
เกินแค่ อวยพรอวยพร
ต่างหาก
ว่าไงอวยพรอีกเหรอ
ต่างหากต่างหากไง
ไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าลูกๆทุกคนก็เห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆเลย
แต่ว่า มีหลานไม่ยากเลยนะ มีหลานยากเลยนะ
โอ้ยากยากยาก
ป้าไม่สอนว่าทำยังไง
ไม่ค่อยกลับบ้าน
ไอ้ตัวเลี้ยวไปไหน โอเคถึงหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เราต้องเหลี่ยม
ตากูก็ลายนะไอ้ที่ไม่รู้ว่าตากูลายหรือกล้องมันลาย
ไม่ตอนถ่ายดูอะไร ตอนถ่ายดูอะไร
นั่นน่ะสิ
ตาบ้านตาบ้าน ไม่
ให้ไวให้ไว
ที่ถามว่าตอนถ่ายดูอะไรอยู่
นั่นน่ะ
ตอนที่ถ่ายดูอะไรอยู่
หมาบอกสนใจกูหน่อยกูจะกินเค้ก
รีบตัดเลย
ได้เวลาของ
อยากกินเค้กเต็มเหนียวแล้ว
ได้เวลาของ รอของหวานอยู่
น้ำตาลตก น้ำตาลตก
กูไม่กินไม่ต้อง
ขออนุญาตสินใจครับ คนเกิดวันนี้เป็นยังไง คนเกิดวันนี้
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ้าวงั้นเลยงั้นเลย
ดุ
ดุ
ตรงไปตรงมา ถ้ามีหัวไม่กลัวเสร็จ
อย่างนั้นเลยเหรอจริงตามคือตามดวง
ตามดวงครับ ต้องเชื่อฟังพูดยังไงต้องฟัง
คือผัวต้องฟัง
ต้องฟังแล้วเวลา
ฟังหน่อยฟังหน่อย ฟังหน่อย มาฟังกันเร็วมาฟังกันเร็ว ถามสินใจว่าคนเกิดวันนี้ดวงเป็นยังไง
เป็นยังไง
ตอบว่า
คนเกิดปีลิงเป็นผู้นำมีผัวต้องฟังแนะนำไม่ฟังเสร็จ
วันนี้ก็ฟังอยู่แล้ว
มีทางแก้ไหม มีทางแก้ไหม
แก้ไม่ได้ครับเพราะว่าดวงเขาแข็ง เชื่อฟังให้ดีที่สุด
เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยครับ
ของจริงของจริง
ผมก็ต้องเชื่อแล้วถ้าใครเถียงเมียตายตายตายแน่นอน
ตายแน่นอน
ห้ามเถียง
ห้ามเถียงๆฟัง
ให้นิ่ง ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเค้กวันเกิดนะครับ ใช่ไหมครับคุณนาย
ใช่ค่ะ ขอจบชิ้นหนึ่งดิ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนพอกล้องแพนเนี่ยผมไปไหนไม่ได้เลยดู ตายแล้วมาดูเค้กด้วย
หยุดอยู่แค่ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะพี่แก้ว
อะไรระวัง
มันหยุดอยู่แค่ตรงนี้เลย
ระวังเค้กอะ
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรไง
พี่ไม่กินแป้งแล้วแป้ง
เวลาคุยมองหน้าเขาหน่อยมองหน้า
เอาแล้วเอาแล้วพี่แก้ว
ต้องมองหน้าหน่อย
เล่นผมแล้ว ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองทุกคนครับ
เดี๋ยวปุ้ยเลยอ่ะ
ลูกสะใภ้
ค่ะ
โอ้ยพอลูกสะใภ้น่ะ
ก็ขอให้ก้อยมีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆสวยๆนะคะ แล้วก็อย่างที่ป๋าบอกไว้ก้อยอยู่กับพี่เอเป็นนานๆอยากมีหลานแล้ว พี่เออยากมีหลานแล้ว
แล้วให้ถามมุมกล้องอยู่เรื่อยเลย โอเคเยี่ยม
เอาเฮียเราถ่ายอย่างเดียวเลย เฮียเราถ่ายอย่างเดียวเลย
แกะต้องแกะ
ต้องใส่เลยนะ ต้องใส่เลยนะ
บิกินี่เหรอ
ใช่
แต่ ลูกสาวลูกสาวแต่
แก้วมึงไปจำมาจากไหนวะลูกสาว
เฮ้ย
พี่ด้าน
โอ้โห
ตับปิ้ง
ไม่ใช่
เข้ามาใจคิดนะมึง กดเลยจบ
มันเล็ก
นี่ของจริง
เมียเอต้องแบบนี้
สุขสันต์วันเกิดหนูลูก
ขอบคุณค่ะ
น้องรัก
มีความสุขมากๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก้อย
ว่าแล้วก็ขอกอด
ผมไม่คิดอะไรหรอก
เปล่าผัวอยากกอด
เอามาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิถีเลย
วิถี
นี่ถ่ายพี่จ่ายเองนี่มองกล้องเลย หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสาม
ไม่เอา
นี่ ร้อยป้า
อวยพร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 ตอนนี้เลยอวยพรใหม่
มีความสุขมากๆนะคะคนสวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ด้วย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 อวยพรด้วยอวยพรด้วย
ขอให้น้องก้อยแล้วก็พี่เอก็คงรักกันนานๆนะรอวันสำคัญเนี่ยใกล้ๆแล้ว
ไม่ใช่งานแต่ง
มันก็คล้ายๆกันเร็วๆนี้มาอยากรอวันข่าวดีนะครับเดี๋ยวพี่เอจะมีข่าวดีเร็วๆนี้
พี่เอ ผมจะ ไม่รู้จะดูอะไรเดีย
พี่น้อง
ระวัง
เค้กไงเค้ก ดูเค้ก
ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา สีแสงว่าไง คนเกิดวันนี้ดุ
ยังไงนะ
ดุ
ครับดวงแข็ง
แต่ต้องเชื่อฟัง
ต้องเชื่อฟัง ถ้าไม่พูดอะไรต้องฟัง
ถ้าไม่เชื่อ
โดน
อุ้ยขยะโดนมานานแล้วไม่เคยโดน ล่าสุดโดนเมื่อไหร่
นานมาก
โดนเมื่อไหร่ล่าสุดเนี่ย
อาบน้ำเร็วนิดอาบน้ำเร็วนิด ก็สะกิดไม่มีอ่ะ
อย่าน้ำนานดิอาบน้ำนานเขาหลับเขาหลับไม่ได้
รอฮะชินบัญชร5จบอ่ะ นานมาก
กลัว กลัวหนอนน้อย
เอาละมึงอันนี้ผมไม่เกี่ยวสินแสก็ไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยว
ไปเคลียร์กันเองกูไม่เกี่ยว
รักเอตรงไหนเอาเลยเว้ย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  รักตรงไหนนอนน้อยเหรอ
รักที่พี่เอดูแลดีค่ะ แต่หนอนน้อยก็น่ารัก สินแสพี่เป็นเหมือนพี่ที่เคารพพี่ที่รักเป็นห่วงเรา เวลาที่สินแสจะไปทำบุญส่วนใหญ่จะเป็นพระธาตุพนมใช่ค่ะสินแสจะ เขียนชื่อเขียนตรงจุดเทียนให้ตลอดเพราะสินแสจะห่วงดวงห่วง
เขาห่วงเอมาก
ห่วงหนู
ห่วงเอดิห่วงเอดิต้องห่วงเอดิว่าเราทำให้ชีวิตเอเปลี่ยน
พี่แก้ว
ใช่ไหมที่แต่ห่วงเอใช่ไหมห่วงเอใช่ไหม
จริงๆแล้วห่วงทั้งสองคน
อันนี้ผมแค่มายุแล้วก็เฉยๆนะครับ